ลืมเซฟงานทำยังไงดี ปิดหน้าต่างพิมพ์งานแล้วเผลอกด Don't Save ทำยังไงได้บ้าง พิมพ์งานไปตั้งเยอะ แต่ไฟดันดับซะงั้น งานก็หายไปด้วย
ไม่
ปัญหาทุกอย่างนี้จะแก้ยังไงดี ใครไม่รู้เรื่องไหนกันบ้าง ยกมือขึ้นมาเลยนะคะ แต่ถ้ามาเจอกับแตงกวาแล้ว ไม่รู้ไม่ได้นะ วันนี้แตงกวามีเทคนิคสำหรับคนที่ใช้งาน Microsoft Word บ่อยๆ แล้วมีปัญหาลืมเซฟงานกันนะคะ ถ้าเราอยากจะได้ไฟล์เดิมกลับคืนมา จะต้องทำยังไงได้บ้าง ไปดูพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องทำการเปิดโปรแกรม Word ขึ้นมาก่อนนะคะ จากนั้นไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วไปที่ Option ค่ะ จากนั้นนะคะไปที่ Save ค่ะ เลือกที่ Save Auto Recover นะคะ ตรงนี้เราจะสามารถเลือกเวลาที่จะให้ Word เซฟอัตโนมัติได้เองนะคะ ระยะเวลาต่ำสุดคือ 1 นาทีนะคะ ส่วนระยะเวลามากสุดนั้นแล้วแต่เราเลือกเลยค่ะ แตงกวาจะเลือกเป็น 1 นาทีนะคะ จากนั้นกดที่โอเคค่ะ เมื่อเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถพิมพ์เอกสารของเราได้เลยค่ะ หลังจากที่แตงกวาพิมพ์เอกสารของแตงกวาเรียบร้อยแล้วนะคะ แตงกวาจะลองปิดโปรแกรม Word ไปนะคะ โดยที่ไม่เซฟค่ะ ตรงนี้เราก็เลือก Don't Save นะคะ จากนั้นแตงกวาจะลองเปิดโปรแกรม Word ขึ้นมาใหม่อีกครั้งค่ะ เราไปที่ไฟล์ค่ะ แล้วเลือกไปที่ Recover ค่ะ จากนั้นนะคะโปรแกรมก็จะโชว์เอกสารที่เราพิมพ์ค้างไว้ แต่เราไม่ได้กดเซฟค่ะ จากนั้นคลิกที่ Open ค่ะ เมื่อกู้ไฟล์เดิมกลับมาได้เรียบร้อยนะคะ แตงกวาก็จะคลิกที่ Save As ค่ะ จากนั้นก็กด Save นะคะ เท่านี้ค่ะ เราก็จะได้ไฟล์ Word ไฟล์เดิมของเรากลับคืนมาค่ะสำหรับครั้งหน้าแตงกวาจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังกันนั้น อย่าลืมมาฟังกันนะคะ กับไม่รู้ไม่ได้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางอักษรค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ เสียเวลาดาวน์โหลดไฟล์นานหลายชั่วโมง แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ แค่ไม่เกิน 5 นาที เราจะหาไฟล์เจอได้ง่ายๆ ลืมปัญหาไฟล์หายไปได้เลย ใครไม่รู้เรื่องไหนกันบ้าง ยกมือขึ้นมาเลยนะคะ แต่ถ้ามาเจอกับแตงกวาแล้ว ไม่รู้ไม่ได้นะ